นักธุรกิจยอดเยี่ยมของสมาคมขายตรงแห่งประเทศไทยตรงนี้ให้โอกาสของครอบครัวเรานะครับปรบมือกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้ เป็นอาชีพที่ ไม่ใช่เป็นอาชีพในฝันของทุกคน ล่าสุดก็ คุณหมอก็ให้เกียรติอีกก็คือลงหนังสือพิมพ์นะครับเส้นทางนักขาย ในหัวข้อความสม่ำเสมอจะนำมาซึ่งความสำเร็จ เรื่องจริงครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนไม่เก่งนะ ถ้าให้พูดแบบนี้เมื่อก่อนนะ พูดไม่ได้ครับ มือนี่อยู่เงี้ยครับสั่นครับ เสียงก็สั่นครับเวทีมันก็สั่นครับขนาดแผ่นดินไม่ไหวเลยยังสั่นเลย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่เคยถูกฝึกมาแบบนี้ถูกไหมครับ เออแต่พอเราทำไปทำไปเนี่ยงานที่มันเหมาะกับเราหายากไหมครับ เราต้องทำตัวเราให้เหมาะกับงานครับผมก็ฝึกครับเข้าไปในห้องน้ำก็ฝึกพูดนะสวัสดีครับผมเอกวิทย์ทองผมนะครับเนี่ยพูดหน้ากระจกสวัสดีครับตื่นมาก็จับมือกับเมียเยี่ยมสุดยอดเราเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็ทำแบบนี้ครับก็ตื่นเต้นก็ค่อยพัฒนาตัวเองขึ้นมา ผมเนี่ยทำไม่เก่งครับแต่ผมทำสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากครับใน Giffarine ในงานเครือข่ายสำคัญที่สุดครับ ผมเห็นหลายคนที่เก่งมากๆครับเข้ามาในตื่นเต้นชวนคนชวนคนเป็น Gold Star เป็น Mercury เป็นจูปิเตอร์ พักเดียวหาย เพราะอะไร เขาอาจจะเจอปัญหาครับ ก็อาจจะเจออุปสรรค แต่เขาไม่ได้ทำแบบสม่ำเสมอคือไม่ต้องเก่งก็ได้แต่ขอให้ทำจริงๆทำจริงจังทำทุกวันทำเหมือนไปทำงานนะครับทำเหมือนไปทำงานเพราะงานนี้ เราบังคับตัวเองได้ไหมครับ ได้แต่คนอื่นบังคับเราได้ไหมครับ ไม่ได้เราต้องบังคับตัวเองนะครับผมเองก็เริ่มต้นเข้ามาเนี่ยก็ทำแบบนี้สม่ำเสมอทำแบบนี้สม่ำเสมอตั้งแต่ออกงานมาเจ็ดปีแล้ว ผมไม่มีวันไหนเลยที่ไม่คิดถึงและก็ไม่ทำ Giffarine ครับตรงนี้นะตรงนี้นะก็ทำแบบนี้สม่ำเสมอนะรางวัลที่ได้ก็เยอะแยะรายได้ที่ได้ในแต่ละเดือนก็พอใจมากครับ เมื่อปีห้าห้าเนี่ยใบ ใบรับรองเงินเดือนใบนี้ครับที่ได้จาก Giffarine เยอะไหมครับ เดือนหนึ่งแสนกว่าบาทนะ แฟนผมจบป หก ผมจบปวช ไปสมัครบริษัทไหนขอเงินเดือนสักแสนเขาจะให้ไหมครับ เขาจะเตะออกไปเลย จริงไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าบ้าหรือเปล่า ไปสมัครงานงุดแค่นี้จะให้เงินเดือนแบบนี้ไม่มีหรอกแต่ Giffarine น่ะเขาให้เราแบบนี้สุดยอดไหมครับ ปรบมือกับ Giffarine อีกครั้งนะฮะ ปัจจุบันอยู่ตำแหน่ง Exclusive ได้เยอะกว่านี้อีกประมาณ สองหมื่น เยอะไหมฮะ Exclusive ใหม่ Exclusive ใหม่ๆนะครับตรงนี้นะครับก็ได้ครับแล้วก็มีคนที่สำเร็จเยอะแยะตามมามากมายนะครับคนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันตอนที่เขาทำเนี่ยก็ออกมาครับ จากงานประจำออกมาตั้งแต่ตำแหน่ง Gold Star เงินเดือนในงานประจำ สองหมื่น ครับ เป็น Gold Star รายได้ สามพัน ถ้าเป็นท่านจะลาออกไหมครับ ลาออกก็บ้าแล้วจริงไหม เออแต่คนนี้บ้า ถ้าเกิดว่าคนจะสำเร็จต้องบ้าไหมครับ บ้าท่านเองก็ออกมาครับออกมาด้วยความเชื่อมั่นว่าท่านจะฝากชีวิตไว้กับ Giffarine ได้เพราะทำงานเงินเดือน สองหมื่น เนี่ยทำสิบห้าปีครับ อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับแต่ไม่มีโอกาสก็มีโอกาสได้ไปอ่านหนังสือแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจเครือข่ายแล้วก็พอมาฟังคุณหมอปุ๊บเนี่ยตัดสินใจทันทีว่าจะต้องสำเร็จ ถ้าไปหาท่านจะจะซื้อไหมครับ ตัวก็ดำจริงไหม เออจะไปขายใครจะไปขายยังไงแต่ว่า Giffarine เนี่ยมันมีทุกอย่างครับท่านเองก็ไปขยายงานครับแล้วก็ใช้เวลาหนึ่งปีครับก็สามารถซื้อ ได้โบนัส หกหมื่น แล้วก็เอาโบนัส หกหมื่น ครับไปแลกครับเป็นรถคันนี้เป็นรถ Honda Civic ป้ายขาวครับปรบมือกับคุณธนากรงามฉลาดครับ นะอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่มานะอยู่ด้านหลังครับอยู่ด้านหลังนะครับนะปัจจุบันนี้ก็ได้รับ หกหมื่น มาหกครั้งแล้วนะครับหกครั้งแล้วนะครับปัจจุบันก็อยู่บ้านหลังนี้ครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยสามตารางวามูลค่าสี่ล้านนะครับตรงนี้ปรบมือกับคุณธนากรอีกครั้งหนึ่งฮะ อันนี้บ้านนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ใช้รถคันนี้ครับ ตัวดำๆ อยู่บ้านหลังใหญ่ๆคนเดียวเชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ เชื่อเนาะเออแต่แต่ผมเห็นรองเท้าผู้หญิงอยู่หน้าหน้าบ้านสามคู่ <laughs> นะครับตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยสุดยอดมากนะครับนั่นบ้านหลังใหญ่โตนะครับคุณภาพชีวิตคนทำ Giffarine อ่ะ หกเจ็ดปีแล้วมีคุณภาพชีวิตแบบนี้น่าทำไหมครับ น่าทำนะครับเนี้ยสุดยอดมากนะครับตรงเนี้ยแล้วก็ซื้อรถมาแล้วก็ให้คุณหมอเจิมคุณหมอถามว่าแฟนมาด้วยไหม ก็บอกยังไม่มี นะครับตรงนี้ไม่มีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเซลล์นะตรงนี้ดาวไลน์นะครับนะครับแล้วก็มีทีมงานที่ตามมาก็เยอะแยะน้องคนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เริ่มเข้ามาทำนะเริ่มเข้ามาทำก็เริ่มทำก็ขยายงานนะครับขยายงานแล้วก็ ซื้อรถป้ายแดงก็ให้มีคุณหมอเจอเหมือนกันนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับตัดสินใจทำใช้เวลาแค่หกเดือนก็ติดการท่องเที่ยวในตอนนั้นติดท่องเที่ยวฮ่องกงนะครับ เป็นอันดับสองของประเทศไทยในตำแหน่งจูปิเตอร์นะครับได้รางวัลมาอีก หกหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็อยู่ตำแหน่งพาได้แล้วครับนะขอพลังเสียงปรบมือน้องพิสมัยน้องนพนันท์นะครับเนี่ยมาเป็นคู่เลย นะครับคนที่มาคนเดียวก็คือคนไม่มีคู่คนที่มาเป็น เป็นคู่ก็คือคนมีแฟนแล้วถูกไหมครับนะครับก็มาด้วยกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ได้ปีที่ผ่านมาก็ได้รางวัล Rally Reward แข่งในตำแหน่งวีนัสก็ได้มา ห้าหมื่น นะครับนะตรงนี้แล้วก็ปัจจุบันก็ขึ้นตำแหน่งพาได้นะนะรายได้ต่อเดือนก็เดือนประมาณ ห้าหมื่น บาท นี่คือใบรับรองเงินเดือนชัดเจนไหมครับ ชัดเจนปัจจุบันก็อยู่บ้านหลังนี้ครับเนื้อที่ แปดสิบสามตารางวานะครับมูลค่าสามล้านนะฮะตรงนี้เพิ่งซื้อ เพิ่งเข้าไปอยู่เมื่อเมื่อต้นเดือนนี้เองครับเมื่อต้นเดือนเมื่อปลายเดือนนะครับเมื่อปลายเดือนนะผมก็ไปช่วยขนของด้วยสนุกมากทำ Giffarine มีความสุขไหมครับ มีเนี่ยก็ได้แบบเนี้ยนะก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหมดเลยสามคน เป้าหมายของผมก็คือหมู่บ้านนี้จะต้องเปลี่ยนป้ายเป็นหมู่บ้าน Giffarine เพราะอะไรเพราะว่าเราตั้งใจไงเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีมีหมู่บ้าน Giffarine สุดยอดไหมครับ สุดยอดหมู่บ้านเนี่ยเนื้อที่เยอะแยะแล้วก็มีบ้านที่รอเราซื้ออยู่เยอะแล้วก็ทีมงานเนี่ยเวลาซื้อเนี่ยผมก็พาพาไปดูพาไปเห็นพาไปเนี่ยน้องมันได้จริงได้จริงนะมาอยู่กับพี่สิมาอยู่กับพี่สินะทีมงานตั้งเป้ากันเนี่ยไปจองกันแล้วคนละหลังคนละหลังคนละหลังครับแต่ยังไม่ซื้อครับทำ Giffarine ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะสุดยอดมากเลยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยก็มีความสำเร็จน้องสองคนนี้ก็เหมือนกัน นะครับก็ตัดสินใจสำเร็จก็ติดการแข่งขันตอนนั้นก็อยู่ในตำแหน่ง Mercury อันดับหนึ่งของประเทศเหมือนกันตรงนี้ก็ปัจจุบันก็อยู่ตำแหน่งพาไดนะครับก็ขอพลังเสียงปรบมือให้กับน้อง การศินีดวงจาคำหน่อยครับวันนี้มาไหมไม่รู้นะตรงนี้ นะครับก็ประสบความสำเร็จตามมานี่ก็เหมือนกัน นะครับก็เป็นสาวโรงงาน แต่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับก็ปัจจุบันก็ตัดสินใจลาออกแล้วก็ได้โบนัสหกหมื่นสองครั้งปัจจุบันก็ซื้อรถป้ายแดงแล้วนะครับขอพลังเสียงปรบมือให้น้องนิตยาส่งนอกหน่อยครับ อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับตรงนี้นะก็มีทีมงานที่สำเร็จตามมาเยอะแยะมากมายน้องคนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นแม่ค้า นะก็เข้ามาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับปัจจุบันก็อยู่ตำแหน่งวีนัสแล้วนะขอพลังเสียงปรบมือให้น้องระดัดมิตรรักนะครับอยู่ตรงไหนไม่รู้ นะครับ ตรงนี้เป็นแบบอย่างอีกแบบอย่างหนึ่งที่มันเกิดกับครอบครัวผมจริงๆก็คือเป็นน้องของแฟนครับเป็นน้องแท้ๆเลยคลานตามกันออกมาตอนนั้นที่ทำน้องเขาทำประสบความสำเร็จได้รับโบนัสหกหมื่นแล้ว อยู่ในตำแหน่งวีนัสแล้ว นะครับแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดได้ทุกเวลาถูกไหมครับ ขับรถไปดีๆอ่ะรถเก๋งอ่ะ พุ่งข้ามเกาะเลยครับมาชนเข้าตรงกลางตรงเนี้ยครับคุยกับผมตอนประมาณบ่ายโมงครับ แล้วบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่ง น้องเขาโดนรถชน ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลผมกำลังสาธิตเครื่องกรองน้ำอยู่ครับตอนเย็นหกโมง มีสายแปลกๆเข้ามาแล้วก็บอกว่า น้องเขาประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ โรงพักตอนนี้เราก็รู้แล้วละถ้าอยู่ที่โรงพัก ถูกไหมครับ ก็รู้แล้วพอรู้แล้วปุ๊บเนี่ยก็เก็บ ชุดสาธิตทั้งหมดแล้วครับแล้วก็ไปปรากฏว่าน้องเขาเสียชีวิตจริงๆนะครับแต่สิ่งที่เขาทำไว้มันไม่ได้เสียเปล่าครับคือเครือข่าย ที่เขาสร้างไว้นะครับพี่คนนี้ครับเขาทำจริงเขาประสบความสำเร็จนะครับอยู่ตำแหน่งวีนัสแล้วตอนนี้แล้วก็ซื้อรถป้ายแดงครับนะครับปัจจุบันก็อยู่ตำแหน่งวีนัสแล้วก็ตัดสินใจสำเร็จในกิฟฟารีนอย่างจริงจังนะครับขอพลังเสียงปรบมือให้กับคุณกองการวิเชียรศรีแล้วก็คุณเจ้าวกรสอนแจ้งตรงเนี้ย คือเป็นเป็นเป็นอะไรที่มันเกิดจริงๆครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือตอนนั้นเขาอยู่ตำแหน่งวีนัสนะครับแต่ตอนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วแต่ว่าคนที่ยังอยู่ก็ยังได้โบนัสหกหมื่น งานที่เราทำแล้วได้เงินดีไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำแล้วไม่อยู่แล้วยังได้เงินยิ่งโคตรดีจริงไหมครับ เออเนี่ยก็ได้จริงๆครับเนี่ยก็สำเร็จนะครับแล้วก็ตอนที่ ตอนที่เขาเสียชีวิตไปเด็กคนนี้ยังไม่รู้อีโหน่นี่เลยครับขวบเจ็ดเดือนแต่ปัจจุบันนี้ Giffarine ยังให้ครอบครัวนี้ทุกเดือนครับเดือนละหมื่นกว่าบาทปรบมือคุณหมออีกครั้งหนึ่งครับ นะครับนะทีมงานที่ปทุมธานีเรานะครับตรงนี้คือผู้นำทั้งหมดนะครับก็ไปถ่ายรูปกันปิดศาลากลางเลยครับลานจอดรถนะครับแล้วก็ถ่ายรูปกัน นะครับตรงนี้เฉพาะทีมงานเราเนี่ยมีรถทั้งหมดยี่สิบกว่าคันแล้ว นะครับตรงนี้ก็ให้คุณหมอเจิมให้นะครับตรงนี้แล้วก็ เห็นไหมครับรูปเห็นไหมครับ เนี่ย คือซอยตรงนี้จะเป็นซอยหน้าศูนย์ Giffarine ครับ ทุกวันอาทิตย์เนี่ย ผมว่าจะไปคุยกับตำรวจครับ ขอขอเปลี่ยนป้ายครับ ถ้าไม่ติดป้าย Giffarine ห้ามจอดดีไหมครับ <laughs> นะครับนะครับตรงนี้แต่ไม่เป็นไรครับก็จอดได้นะครับตรงนี้ก็จอดได้นะครับเนี่ยก็เยอะครับทีมงานเรา ทั้งประเทศกิฟรถ Giffarine เยอะไหมครับ เยอะ ถ้าเราตั้งใจสักวันหนึ่งแล้วก็เอามาแข่งแรลลี่สักวันดีไหมครับ แล้วก็ติดป้าย Giffarine แล้วก็จอดแล้วก็วิ่งทั่วประเทศโชว์ให้เขารู้ไปเลยว่าเราทำ Giffarine ได้จริงดีไหมครับ <laughs> นะครับตรงนี้นี่ก็ได้จริงๆครับตรงนี้นะครับแล้วก็ทีมงานที่สำเร็จตามมาเยอะแยะมากมายนี่ก็เหมือนกันนะครับ ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวเราก็เอาทุกรางวัลนะครับเราทุกรางวัลเลยนะครับตรงนี้ก็ไปทริปแรกที่ผมตั้งใจหลังน้ำท่วมเนี่ยเราเซตทีมกันใหม่ นะครับแล้วก็ผลที่ที่มาที่ตามมาก็คือว่าในปีห้าห้าหลังน้ำท่วมครับนะทีมปทุมติดตอนนั้นทั้งหมด Junior Mini Rally Reward นะครับติดทั้งหมดห้ารหัส ติดทั้งหมดห้ารหัสเลยนะครับตรงนี้ ติดที่หนึ่งรหัสหนึ่งที่สองรหัสหนึ่งแล้วก็ติดไปเที่ยวนะอีกสามคนนะครับตรงตรงนี้นะครับแล้วก็ทริปต่อมาก็สิงคโปร์ปีห้าหกก็ติดอีกสามรหัสครับนะตรงนี้นะครับแล้วก็ทริปต่อมานะก็ไปท่องเที่ยวฮ่องกงอีก Junior Mini Rally Reward ก็ติดอีกห้ารหัสครับตรงนี้ที่ปทุมครับ ตอนนี้จะจบแล้วอีกแข่งขัน Junior อีกอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น เป็นอีกทริปหนึ่งที่เราวางการแข่งขันไว้ก็ตั้งเป้าทุกครั้งก็คืออย่างน้อยห้ารหัสครับปทุมนะตรงนี้ก็ก็มุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็แฟนตาติกเราก็วิ่งกันครับก็แข่งกันไปปักกิ่งก็ติดไปสองรหัสนะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นติดสามรหัสนะครับแล้วก็ โบนัสหกหมื่นเราก็ได้กันเยอะครับ ทุกเดือนจะมีการมอบป้ายกันที่ศูนย์ปทุมเราก็จะจัดประดับเข็มกันนะครับทุกเดือนเราก็มีผู้นำที่รับโบนัส หกหมื่น อย่างเดือนที่แล้วทั้งหมด หกหมื่น เฉพาะศูนย์ปทุมนะครับสี่คนในทีมงานเรานะครับตรงนี้นะสุดยอดไหมครับ นะตรงนี้นะสี่รหัสเลยตรงนี้แล้วก็ Rally Reward นะครับผมเองทำตั้งเป้าทุกครั้งที่เราลงแข่งขันเราตั้งเป้าทุกครั้งนะครับปีที่แล้วผมตั้งเป้าเอา ห้าหมื่น ได้ ห้าหมื่น ก็โอเคแล้ว เพราะว่าทีมเราเนี่ยเพิ่งสร้างสร้างขึ้นมาเพราะว่าหลังน้ำท่วมเนี่ย ทีมงานพัดไปกับน้ำก็มี ส่วนที่อยู่เราก็ตั้งใจครับเราก็มุ่งมั่นสู้อย่างจริงจังนะครับอรอบรอบนั้นหลังน้ำท่วมผมติดที่อันดับที่ยี่สิบครับ ได้ สองหมื่น นะฮะรอบที่ผ่านมาผมก็ตั้งเป้าว่าอย่างน้อย ห้าหมื่น ต้องเอาให้ได้นะครับแต่ว่าจากการการที่เราทำงานอย่างมุ่งมั่นอย่างตั้งใจทุกวันเราออกภาคสนามอย่างหนักทำอย่างต่อเนื่องครับผลประกาศออกมาผมติดอันดับสองของประเทศครับ สี่แสน บาทครับ แล้วก็พาทีมงานติดทั้งหมดสี่รหัส รอบนี้แข่งอยู่ นะครับผมวางโครงสร้างไว้จากประสบการณ์ที่เราทำมาเราได้ สี่แสน นะครับแล้วรอบนี้ผมก็แข่งอยู่ในตำแหน่งพาไดนะครับแล้วก็วางโครงสร้าง ที่หนึ่ง Saturn นะครับแล้วก็วีนัส รวมเบ็ดเสร็จแล้วผมตั้งเป้าว่ารอบนี้ปทุมธานีจะติดอย่างน้อยหกรหัสครับแรลลี่รีวอร์ด นะฮะตรงนี้ นะครับโครงสร้างที่ที่วางไว้ นะตรงนี้ก็คือ ก็คือผมใช่ไหมครับตรงนี้แล้วก็ ที่สีน้ำเงินนี้คือพาราไดซ์นะครับ คือพาราไดซ์หมดแล้ว นะครับนะครับ พาราไดซ์หมดแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวีนัสขึ้นไปนะครับวีนัสก็แข่งวีนัสตรงนี้ก็แข่งแซทเทิลตรงนี้ก็แข่งแซทเทิล สนุกไหมครับ สนุกแน่รอบนี้นะครับมันมากแล้วก็สายใหม่ตรงนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับนะเราก็ทำแบบนี้ครับคนนี้ตัดไปแล้วก็หาใหม่ถัดไปก็หาใหม่ก็ทำอย่างนี้มุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องนะครับเป้าหมายของผมอีกห้าปีตรงนี้คือเป้าหมายแกรนด์พาราไดซ์นะครับสามปีเป็นแกรนด์พาราไดซ์แน่นอนยังไงยังไงยังไงก็เป็นแกรนด์พาราไดซ์แน่นอนครับผมไม่กับแกรนด์พาราไดซ์ผมล่วงหน้าหน่อยฮะ ยังไงยังไงก็เป็นนะครับยังไงยังไงก็เป็นอีกสามปีนะครับแต่ว่าเป้าหมายห้าอีกห้าปีตอนนี้ผมอายุ ครึ่ง สามสิบห้า สาม สามสิบครึ่งแล้วสามสิบห้านะครับอีกห้าปีก็อายุสี่สิบ นะครับอีกห้าปีอายุสี่สิบเป้าหมายนะอีกห้าปีข้างหน้าบ้านต้องปลอดหนี้ ตอนนี้เหลืออยู่ล้านสองปลอดแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ทอง ผมชอบทองอะ ตั้งใจว่าจะสะสมไม่ได้ถึงร้อยบาทอย่าปล้นผมนะ นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ยอดในตำแหน่งแกรนด์พาราไดซ์ไม่ต่ำกว่าสิบล้าน นะครับตรงนี้สิบล้านได้แน่นอนนะครับรายได้ต่อเดือนในตำแหน่งแกรนด์พาราไดซ์ไม่ต่ำกว่า สามแสน ครับ คุณเชื่อว่าผมทำได้ไหมครับ ได้ผมต้องทำให้ได้นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มีเงินเก็บอย่างน้อยหนึ่งล้าน นะครับอย่างน้อยหนึ่งล้านยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายรถนะเพราะรถบอกว่าภรรยาบอกว่าเธอจะซื้อจะเปลี่ยนไปทำไมนักหนารถ เก็บเงินบ้างเขาว่าอย่างนี้นะครับผมก็เชื่อภรรยานะครับก็เลยไม่ได้ตั้งเป้าหมายตรงรถแต่ผมคิดว่านี่คือเป้าหมายที่ผมประกาศให้โลกรู้ จำจำคำพูดผมไว้นะครับ โอเคไหมครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับวันนี้อนาคตของลูกเราก็อยู่ในมือเราจริงไหมครับความสำเร็จของพ่อแม่คือความสำเร็จของลูกไหมครับ เป็นความสำเร็จของลูกผมเองก็วันใดวันหนึ่งที่ผมหมด คือมันมีวันท้อก็มีแต่ว่าผมกลับไปดูลูกไปเห็นลูกแล้วมีความสุขผมก็มีแรงมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานวันนี้เราแบ่งอนาคตของลูกเราไว้นะครับผมเองก็ตั้งใจนะครับกำลังใจไม่มีวันหมดหรอกพอเห็นลูกแล้วชื่นใจพ่อแม่ครับ แม่แม่ผมเนี่ย ท่านเองเนี่ยเหนื่อยกับผมมามากครับตอนที่ผมเป็นวัยรุ่น นะครับแต่ผมเองเนี่ยทุกครั้งที่ผมสำเร็จใน Giffarine ผมจะโทรไปบอกแม่แม่จะดีใจมากเลยตอนที่ผมทำเนี่ยผมเรียนเนี่ยผมไม่จบปริญญาครับแม่ตั้งใจส่งให้ แต่พอผมมาทำ Giffarine แล้วผมสำเร็จเป็นตำแหน่งพาไดผมโทรไปบอกแม่ว่าแม่ ลูกไม่มีปริญญาให้แม่นะ แต่ลูกมีปริญญาชีวิตใน Giffarine ให้แม่ครับปรบมือกับแม่ผมหน่อยครับตรงนี้ นะครับพาแม่มาไบเทคเลยนะครับนะมาไบเทคเลยแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารทั้งหมดแล้วก็แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ด้วยครับที่ให้เกียรติกับบริษัทเราแล้วก็เปิดบริษัท Giffarine ขึ้นมานะครับ นะฮะแล้วก็ผมเองเนี่ยเริ่มต้นผมไม่พร้อมนะ ผมไม่พร้อมคิดทุกท่านที่เห็นอยู่ตรงนี้พร้อมกับผมเยอะจริงไหมครับ หลายๆคนบุคลิกดีหลายๆคนมีศักยภาพที่ดีอยู่แล้วผมเองเนี่ยเริ่มต้นไม่มีความพร้อมเลยเลยแต่ผมสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตใน Giffarine ได้ นะผมเองเนี่ยมีมีความมั่นใจแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าไม่มีอะไรในโลกนี้หรอกที่ความพยายามเอาชนะไม่ได้จริงไหมครับ จริงไหมครับจริงนะครับตรงนี้นะวันนี้ก่อนจบ สัญญากับผมสองข้อได้ไหมครับ สัญญากับผมสองข้อได้ไหมครับ ผมเป็นคนรักษาสัญญานะ ถ้าสัญญาแล้ว ต้องทำนะครับนะข้อแรกนะครับ จะทำ Giffarine ด้วยความตั้งใจได้ไหมครับ นะครับแล้วก็สองครับนะจะต้องสำเร็จใน Giffarine ได้ไหมครับ ได้สัญญากับผมแล้วนะครับ เนาะขอให้ทุกท่านสำเร็จเป็น Diamond Grand แล้วก็สมดังตั้งใจทุกท่านครับขอบคุณครับ